สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ <coughs> วันนี้อยู่กับผมเซฟเอมมี่นาจีนะครับผม วันนี้เราจะมาสอนวิธีการนอนแบบ ห่มผ้านะครับ ง่ายๆนะฮะก็แค่คุณ ทิ้งของให้หมดนะครับ ตรงที่อยู่ตรงนี้นะฮะต้องทิ้งให้หมดทุกอย่างครับ
เอากุญแจมาเลย
ไม่ไม่ได้ โอเคโอเค ทิ้งของให้หมดทุกอย่างนะครับ จะมาสอนห้ามนอนบนเตียง นะจ๊ะโอเค ทิ้งของให้หมดนะอย่าลืมนะจ๊ะ ที่บอกอย่าลืมนะจ๊ะ โอเคทิ้งไปเลยตรงนี้ โอเค มา เวลาเรา ทำอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็กดชิปนะฮะกดตรงนั่งนะครับแล้วก็กดนอนครับมันจะนอนแบบ
ห่มผ้า
ห่มผ้านะครับผมโอเค อาจจะ ทิ้งของตรงหน้า โอเคอย่างนี้ครับ
พี่ฝนพี่ฝนล็อกประตู
โอเคเลยเยี่ยม เออ นี่ครับ มันจะนอนแบบห่มผ้าเดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอเค จะให้ดู โอเค มันจะนอนแบบห่มผ้านะครับ ก็นะฮะก็มีอยู่แค่นี้แหละครับก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับก็อย่าลืมไปทำกันนะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ ก็บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับบ๊ายบาย see you.